สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ key สำคัญเลยเนี่ยที่จะเป็นตัวกำหนดแนวโน้มนะครับ คือกรอบบนของ Downtrend Channel นะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายมิถุนายนเนี่ยที่เริ่ม trading กันมาเนี่ยนะครับ มันก็แกว่งในกรอบของ Downtrend Channel ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตว่าแนวต้านเนี่ยที่มันชอบขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านก็คือกรอบบนนะครับเนี่ยจะเห็นว่ากรอบบนนี้ทดสอบกันมาหลายรอบมากนะครับเมื่อวานก็ยังทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ดังนั้น key สำคัญก็คงอยู่ที่เส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ประมาณ หนึ่งสามหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าเกิดดัชนีวันนี้ยังเทรดต่ำกว่า หนึ่งสามหนึ่งเก้า อยู่เนี่ย ภาพยังถือว่าเป็นลักษณะของ sideway down นะครับ แต่ถ้าเกิดเบรกผ่าน หนึ่งสามหนึ่งเก้า ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นการปรับตัวขึ้น แต่ก็ต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าเราก็ยังมองว่าถ้าขึ้นเนี่ย มันก็ยังเป็นแค่การขึ้นแบบ ระยะสั้นอยู่ดีนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการ bottom นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผ่าน หนึ่งสามหนึ่งเก้า ได้เราก็จะมองแนวต้านแค่ประมาณ หนึ่งสามสองหก นะครับ ก็คือเป็นการเกิดพวก technical rebound สั้นๆนะครับ แล้วก็นิดนึงนะในตัวตลาดสหรัฐเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเราดูพวก เอส แอนด์ พี NASDAQ เนี่ยขึ้นเยอะจริงนะ แต่ถ้าเกิดไปดูพวกดาวโจนส์เนี่ยก็จะเห็นว่า ขึ้นแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค ได้ภาพเซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือดู หนึ่งสามหนึ่งเก้า ไว้เป็น key นะครับ ถัดมาเรามาดูตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เอ่อ Future เนี่ยจะถือว่าดีกว่า Set Index นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวของ Future เนี่ย break ออกจากกรอบของ Downtrend Channel มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ Set เนี่ยเราต้องรอลุ้นให้มัน break ก่อนนะครับ แต่ว่า Future เนี่ย break ออกมาแล้วนะครับ ก็คือก็คือเป็นเป็นบวกมากกว่านะครับ การเก็งกำไรเนี่ยเนื่องจากมัน break ออกจากกรอบขึ้นมาได้นะครับ ก็คงต้องอ่าเล่นเล่นเก็งกำไรในฝั่ง long เป็นหลักมากกว่านะครับสำหรับแนวรับเนี่ยเราก็จะมองประมาณ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือแนวที่มันเบรกขึ้นมานะครับ stop loss นะครับ แปดศูนย์ห้า แน่นอนนะครับ เพราะว่าสังเกตว่า สาม รอบที่ผ่านมาที่ลงมาทดสอบ แปดศูนย์ห้า เนี่ยที่มันไม่หลุดเนี่ย ดังนั้นเวลาถ้าเกิดเราจะเก็งกำไรการ rebound ระยะสั้นเนี่ยต้องวาง stop loss ที่ แปดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับก็คงแถวประมาณ แปดหนึ่งแปด ถึง แปดสองศูนย์ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดมันเปิดโดดเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าไล่ตามนะครับ เนื่องจากว่าคือภาพใหญ่เนี่ยเราก็ยังมองมองเป็นการลงอยู่การ rebound เราก็จะมองแค่การ rebound ในช่วงสั้นนะครับ ดังนั้นเวลาเปิดโดดเนี่ยเราเลยไม่แนะนำซื้อ แต่ถ้าเกิดโอเคแปดเปิดแถว แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะพอเล่นได้นะครับ จริงช่วงนี้ผมก็ยังคิดว่าฟิวเจอร์ยังเล่นเล่นค่อนข้างยากอยู่นะครับ คือคำแนะนำฟิวเจอร์ของเราเนี่ยผมทำที่นี่มาตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย ห้า ปีเนี่ย ฟิวเจอร์เนี่ยเราปิดบวกได้หมดเลยนะแต่ปีนี้เรายังติดลบอยู่นะครับ แต่ก็ลบไม่เยอะนะครับ ดังนั้นคิดว่าครึ่งปีแรกก็อาจจะยากนิดนึงนะแต่ครึ่งปีหลังว่าก็น่าจะดึงกลับมาได้นะถ้าตลาดมันเริ่มง่ายขึ้นนะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปเนี่ยก็โดนขายนะครับสังเกตว่าปรับตัวขึ้นไปเนี่ยประมาณครึ่งแท่งพอดีเลยนะที่เราคุยกันว่าเอ่อเวลาเราเห็นพวก candlestick ยาวๆมาเนี่ยนะครับเวลามัน rebound ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่สักประมาณครึ่งนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแนวต้านนะครับแนวต้านประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับดังนั้นเอ่อถ้าใครแบบหาจังหวะ short มาเมื่อวานตอนที่มัน rebound ขึ้นมาครึ่งแท่งได้เนี่ยนะครับก็ถือต่อไปส่วนคนที่ยังไม่มีแล้วก็อยากจะเล่นฝั่ง short เนี่ยผมว่าแถวนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับเราก็ใช้ตัว สองสามสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นเป็น stop loss ทั้งคนที่แบบเปิดเปิด short ไปละหรือว่ายังไม่ได้เปิด short ก็ได้นะครับส่วนการปรับตัวลงมารอบนี้อาจจะหลุดแถวประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยอาจจะลงมาต่ำกว่านั้นนะครับก็ คาดหวังว่า เวลามัน rebound ขึ้นเนี่ยไม่ยอมทำ high เนี่ยนะครับเวลาเราเห็นการ rebound ขึ้นที่ไม่ทำ high เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเกิด low ใหม่ที่มันต่ำลงมาได้นะครับดังนั้นมุมมองค่อนข้างจะเป็นเชิงลบอยู่ในตัวของราคาทองคำนะครับ โอเคมาที่ตัวของราคาน้ำมันนะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับก็ขึ้นมาชนแนวต้านนะครับก็คือที่เราให้ดูไปว่า เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยก็คงเป็นแนวที่ผ่านยากแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทดสอบกันมาในเดือนที่แล้วละสามรอบนะครับไม่ผ่านนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นมาใกล้ๆนะครับเมื่อวาน high คือ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม ขึ้นมาก็ไม่ผ่านนะครับ candlestick ก็เป็นการกลับตัวดังนั้น น้ำมันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมานะครับ มาที่ค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินยูโรนะครับเมื่อวานนี้มีการ ปรับตัวขึ้นนะครับแต่การปรับตัวขึ้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย มันหลุดเส้น up trend เส้นนี้ลงมานะครับดังนั้นเวลาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยไปมีแนวต้านที่เส้น up trend ที่มันหลุดลงมานั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอดูการทำฐานไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็เป็นกรอบมากกว่านะครับแนวต้านใกล้ๆสามสิบเจ็ดแนวรับย่อยประมาณ สามสิบหกจุดสาม สำหรับค่าเงินบาทนะครับส่วนค่าเงินเยนนะครับก็ มีการแข็งค่าลงมานิดนึงนะครับแต่ก็แนวโน้มโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นภาพของ ค่าเงินนะครับเดี๋ยวถัดมาเรามาดูตัว Sector Rotation นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า Sector Rotation เนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้มี Sector ไหนเนี่ยที่ วกมาเป็นเชิงบวกนะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการแกว่งในโซนพวกแบบ lagging มากกว่านะครับสังเกตว่าโซนสีแดงเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนที่โซนที่เป็นบวกเนี่ยมันก็ก็กลุ่มเดิมๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันเข้ามาใหม่เท่าไหร่มีมีเด้งเข้ามาใหม่นิดนึงก็คือมีอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบตอนแรกดูพักลงไปเนี่ยตอนนี้ดึงกลับขึ้นมานะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูหุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ต้องพยายามเน้นหุ้นมากกว่านะครับสำหรับตัวแรกนะครับเราเลือกมาเป็นตัวของ TOA นะครับสำหรับ TOA เนี่ยเราก็มองว่าราคาเนี่ยลงมาเยอะระดับหนึ่งนะครับ รอบล่าสุดเนี่ยมันหลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับก็เลยทำให้ TOA เนี่ยพักลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดเรามาดูแนวรับของ TOA เนี่ยก็จะเห็นว่า จุดที่มันขึ้นมารอบที่แล้วเนี่ย มันเบรกประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขึ้นมานะครับดังนั้นเวลามันถอยกลับมาเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแนวรับนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยถือว่า candlestick ก็เริ่มมีการกลับตัวเล็กน้อยที่แนวรับนะครับจุดเสียนิดเดียวคือไอ้เมื่อวานเนี่ยไอ้ตัว candlestick เนี่ยด้านบนมันเป็นเป็นหางนิดหนึ่งถ้าเกิดแบบปิดแบบไม่ได้เป็นหางเนี่ยการกลับตัวน่าชัดกว่านี้นะครับแนวรับคือ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เป้าหมายคือ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหก สำหรับ TOA นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ GUNKUL นะครับ GUNKUL สัญญาณบวกมาแล้วนะครับเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่า GUNKUL เนี่ยมันมีการ form pattern หนึ่งอยู่ก็คือตัวของ descending triangle นะครับ descending triangle ก็คือก่อนหน้าเนี่ย มันมีการกด high ตรงนี้นะครับกด high ตรงนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับกด high ลงมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายนะครับมันก็เริ่มมีการ break out นะครับตั้งแต่ วันก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังขึ้นต่อนะครับผมก็ยังคิดว่า GUNKUL เนี่ยยังสามารถเล่นแบบ follow buy ขึ้นไปได้อยู่นะครับเพราะว่าเป้าหมายของมันเนี่ยน่าจะเป็นการปิด gap นะครับ gap แรกคือ สองจุดเจ็ด gap ถัดไปก็ประมาณ สองจุดแปด นะครับแนวรับเนี่ยประมาณ สองจุดห้าแปด นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สองจุดสี่แปด สำหรับ GUNKUL นะครับเป็นการ break pattern ขึ้นมา ถัดมาจะเป็นตัวของ RBF นะครับสำหรับ RBF เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ Sideway down นะครับก็ลงมาแถวช่วงกรอบล่างแหละนะครับมันเป็น ตั้งแต่หลุดเส้นสองร้อยมันก็มีการฟอร์มเป็นเป็น downtrend channel เนี่ย ลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะตีตัว channel ก่อน โอเคได้ละอ่ะมันก็เป็น downtrend channel มาเรื่อยๆนะครับรอบที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปเนี่ยคือตรงนี้นะครับที่มันแตะกรอบล่างของ downtrend channel ตรงนี้ แล้วก็มีรอบ rebound ขึ้นไปใส่เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับตอนนี้ก็ลงมาที่ด้านล่างของ downtrend channel อีกแล้วนะครับก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรครั้งหนึ่งนะครับแนวรับคือ เก้าจุดสอง นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปดจุดเก้าห้า นะครับส่วนเป้าหมายคือ เก้าจุดหก และ เก้าจุดแปด นะครับ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างรอบนี้นะครับกับรอบที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ารอบเนี้ยสวยน้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับคือตอนรอบที่แล้วเนี่ยสังเกตว่า candlestick มันเป็นหางด้านล่างแล้วปิดขึ้นไปเนี่ยมันเป็น hammer นะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ doji นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าความสวยเนี่ยมันมันน้อยกว่านิดนึงนะครับสำหรับตัวของ RBF โอเค ถัดมาก็มาที่ตัวของ NER นะครับสำหรับ NER ก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราเราได้รอบไปรอบหนึ่งตอนที่มันมีการเบรกสามเหลี่ยมสำหรับตัวของ NER นะเป็น ascending แล้วเบรกนะครับก็ปรับตัวขึ้นแหละไปชนแนวต้านที่ หกจุดสอง แล้วมีการย่อลงมา แต่จะเห็นว่าจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยบริเวณตรงนี้มันคือแนวรับนะครับ เพราะว่าจุดที่มันเบรกเนี่ยเวลาถอยกลับมาก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ก็แถวประมาณ ห้าจุดหก ก็เป็นจุดซื้อ ส่วนเป้าหมายสำหรับ NER เนี่ยก็อยู่แถวประมาณช่วง ห้าจุดเก้า แล้วก็ หกจุดหนึ่ง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดสี่ นะครับ structure ราคาของ NER เนี่ยถือว่าแข็งกว่าเซ็ตชัดเจนนะครับ เพราะว่าเซ็ตมันมันทำ lower low ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวของ NER เนี่ยมันมีการยก low ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวของ Triple I นะครับสำหรับ Triple I เนี่ยจะเป็นลักษณะของ bullish divergence นะครับ เราจะเห็นว่า low เดิม Triple I มันคือประมาณ เจ็ดจุดสามห้า นะครับ เจ็ดจุดสามห้า เอ่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ มีการดึงหลุดไปแต่ว่าสังเกตราคาปิดไม่หลุดและ candle เป็น hammer ดังนั้นที่หลุดไปเนี่ยเราเรียกว่า false breakdown นะครับ เรียกว่า false breakdown แล้วตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็เลยเกิดพวก divergence ขึ้นมาแหละ เพราะมันเกิด false breakdown ส่วนใหญ่ก็เวลาเกิด false breakdown เนี่ย อาร์ เอส ไอ มันชอบทำ divergence นะครับ คีย์หลักๆเนี่ยก็คือเพราะว่าเวลา false breakdown เนี่ยมันคือเป็นหางนะครับ เวลาเป็นหางลงไปเนี่ยแล้วเวลามันดึงกลับเนี่ยแล้วราคาปิดเนี่ยมันปิดสูงขึ้นมาเนี่ยคือ อาร์ เอส ไอ เป็น indicator ที่คำนวณด้วยราคาปิดนะครับ ดังนั้นเวลาเราเห็นการเบรกด้วยหางแล้วดึงกลับขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตามมาด้วย divergence นะครับ นี่ก็เป็นความรู้ที่แบบแทรกให้ไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Triple I เนี่ยแนวรับคือ เจ็ดจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดจุดสาม เป้าหมายคือ แปด บาท แล้วก็ แปดจุดสอง สำหรับ Triple I นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ ตัวของ PRI นะ Primo Service Solution นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้คุยกันมานานมากนะ เพราะว่าแนวโน้มมันก็เป็นเป็นขาลงชัดเจนแหละนะครับ คือถ้าเกิดเราถอยไปดูภาพไกลๆเนี่ย คือมันหลุด low นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่หลุดประมาณ สิบแปดจุดสาม เนี่ยนะครับ ก็ไหลลงมายาวต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ตรงนี้มันก็พอจะเก็งกำไรการเกิด Technical Rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราจะชอบหุ้นที่แบบ oversold นานๆ แล้วมีโอกาสจะดึงออกจากเขต oversold นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยรอบล่าสุดก็คือ oversold ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับตรงนี้มันก็ประมาณวันที่ สิบสอง นะครับ ก็ประมาณครึ่งเดือนละนะครับ เราคิดว่า oversold นานระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตัวของ candlestick นะครับ จะเห็นว่า candlestick ก่อนหน้าเนี่ยเป็น bullish engulfing นะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยคุมแท่งสีแดงก่อนหน้าได้นะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound นะครับ stop loss นะครับ ต่ำกว่า เก้าจุดเจ็ด นะครับ ใช้ low เดิมเป็นจุด stop แหละ เวลาเราเล่นหุ้นนี่มันอยู่โซนต่ำแนวรับ สิบ บาทนะครับ stop loss ส่วนเป้าหมายเนี่ย สิบจุดเก้า แล้วก็ สิบเอ็ดจุดสี่ สำหรับตัวของ PRI หรือว่า Primo Service Solution นะครับ โอเคนะครับหุ้นแนะนำก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถัดมานะครับก็มาที่ตัวของคำถามดีกว่านะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปดูด้านบนนิดนึงนะครับ คำถามตัวแรกนะครับมิ้นแนวต้านที่ สามสิบสองได้ไหมก็ก็ประมาณนั้นนะครับจริงผมอาจจะมองประมาณสัก เส้นยี่สิบวันนะครับประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า สำหรับตัวของมิ้นนะครับมิ้นเนี่ยเราแนะนำเก็งกำไรไปแถวตรงนี้นะครับแถวเส้นสองร้อยวันนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หลุดลงมาแต่ก็โอเคแหละมันก็วันนี้มันก็เมื่อวานเนี่ยมันก็มี candle ที่กลับตัวดังนั้นก็อาจจะพอลุ้น rebound ได้นะครับแต่แนวต้านก็แค่ประมาณเส้นยี่สิบวันสำหรับตัวของมิ้นนะครับสำหรับGUNKUL ติดอยู่ด้านบนเนี่ยถัวได้ไหมหรือว่าเฉพาะ trading ไปก่อนนะครับ เราลองกลับมาดูตัวGUNKULนิดนึงนะครับว่า เวลาเราจะวิเคราะห์เนี่ยว่ามันถัวได้ไหมเนี่ยปกติเราจะจะแยกนะครับแยกสัญญาณว่าเป็นเรื่องของการ break out หรือว่าเป็นลักษณะของ mean reversion คือถ้าเกิดเป็น mean reversion พวก divergence อย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยถัวนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกเป็น pattern สามเหลี่ยมแล้วเบรกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าพออย่างเงี้ยถือว่าถัวได้นะครับสำหรับตัวของGUNKUL อ่ะเดี๋ยวมาดู ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ นิดนึงนะครับตัวนี้ไม่ได้ดูนานมากนะครับก็เป็นพวกเชิงกอง REIT นะครับสำหรับเอ่อ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ผมว่าแถวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็น low เดิมนะครับแล้วมันไม่หลุดนะครับแถวประมาณหกบาทเนี่ยมันก็ไม่หลุดนะครับคือถ้าเราซื้อเก็งกำไรแถวเนี้ยนะครับเราใช้ low เดิมเป็นจุด stop loss เนี่ยผมว่า downside ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมันกลับขึ้นไปเนี่ยไปเส้นสองร้อยวันอีกรอบนึงเนี่ย upside มันก็เยอะกว่านะครับแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่ามี divergence เหมือนกันสำหรับ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ นะครับ ส่วน เอ็ม บี เค นะครับ เอ็ม บี เค เนี่ยหลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันลงมานะครับจริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันมาได้ตรงนี้นะครับมันมาได้ตรงนี้ที่ว่ามันมี up trend รองรับอยู่แล้วประเด็นคือตอนที่มันแตะ up trend เนี่ย อ่าแล้วมันมีแรงซื้อนะครับสังเกตแรงซื้อจากหางดังนั้นเราก็จะพอคาดหวังการเกิด technical rebound สั้นๆได้สำหรับตัวของ เอ็ม บี เค นะครับ มาที่ตัวของ เจ มาร์ท นะครับสำหรับตัวของ เจ มาร์ท ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็คล้ายๆกับตัว เจ เอ็ม ที แหละนะครับสำหรับตัว เจ มาร์ท ก็มีการเบรกเส้น downtrend นะครับเมื่อวานที่เราคุยไปว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยสำหรับตัวของ เจ มาร์ท เนี่ยเราก็ต้องแบบรอย่อนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้มันก็มีจังหวะย่อมาประมาณช่วง สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม นะครับก็ถ้าย่อมาไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสจะขึ้นมาได้อีกหน่อยนะครับอาจจะมาเดี๋ยวช่วงประมาณ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดหก สำหรับตัวของ เจ มาร์ท นะครับ ส่วนดูโฮมผมว่าต้องหลีกไปก่อนนะครับเพราะว่าหลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้แรงขายค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วน วาย จี จี นะครับก็สามารถดึงกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเมื่อวาน Candlestick ก็กลับตัวก็น่าจะชัดเจนนะครับติดอยู่ เจ็ดจุดสาม ก็ถือต่อไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปที่ต้นทุนเนี่ยผมว่าอาจจะขายออกก่อนเพราะว่าแปลว่าจุดซื้อเราไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดซื้อ เจ็ดจุดสาม เนี่ยมันน่าจะ ติดมาแต่รอบตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดหุ้นตัวไหนเราติดมาเป็นแบบเดือนๆเนี่ยแล้วมันแบบดีดกลับมาแรงๆเนี่ยปกติจะแนะนำให้ออกก่อนแล้วก็มาหาจังหวะ เข้าใหม่ทีหลังมากกว่านะครับ ส่วน เค เค พี นะครับถือว่าได้เวลาถัวหรือยังผมว่าอาจจะยังนะครับเพราะว่า เค เค พี เนี่ยโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ มันเป็นกรอบ sideway ตรงนี้ อ่ะกรอบ sideway นี้แล้วมันหลุดลงมานะครับดังนั้นเวลามันมันหลุดลงมาเนี่ย ผมก็อยากให้มันแบบยืนตั้งฐานก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ เค เค พี นะครับคือจริงโซนราคาเนี่ยเริ่มได้แล้วล่ะแต่มันมีแกนของเรื่องของเวลาด้วยนะครับคือเราก็ค่อนข้างจะ conservative หน่อยในช่วงหลังคือเราอยากให้แบบเอ่อ timing มันได้ทั้งราคาแล้วก็เรื่องของเวลานะครับจริงผมก็คิดว่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ยเริ่มเป็นโซนแนวรับแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้มันแบบฟอร์มฐานสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อเนี่ยน่าจะน่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัวของ เค เค พี ถัดมาเป็น Country Group Holding นะครับก็อาจจะโดนขายลงมาบ้างนะครับตอนนี้มันไปเจอลักษณะของ bearish divergence ที่ด้านบนนะครับแต่โดยรวมเนี่ย เราก็ยังให้น้ำหนักกับ Golden Cross ที่เกิดขึ้นมากกว่านะครับดังนั้นจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อมากกว่านะครับ Candlestick ก็มีเป็นการกลับตัวด้วยดังนั้นถ้าไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ดหก เนี่ยผมคิดว่าย่อแล้วขึ้นต่อมากกว่ามีโอกาสจะไปทำ higher high ที่ ศูนย์จุดแปดห้า หรือว่าจะไป ศูนย์จุดเก้า ก็ได้นะครับถ้าเก็งกำไรก็รับแถวนี้แล้วใช้โลเมื่อวานเนี่ยเป็นจุด stop loss ไปสำหรับตัวของ ซี จี เอช นะครับ มาที่ตัวของ Advice นะครับ Advice ก็เป็นหุ้นแนะนำของเราในช่วงต้นสัปดาห์นะครับที่เราบอกว่า Advice เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าตอนที่เซ็ตมันลงเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันยกโลสูงขึ้นแล้วก็เส้นยี่สิบวันมันก็ยืนได้นะครับเราก็ยังชอบอยู่สำหรับ Advice นะครับถ้าซื้อเก็งกำไรแนวรับก็ประมาณ สี่จุดสี่ นะครับส่วนแนวต้านก็แถวประมาณ สี่จุดแปด นะครับสำหรับตัวของ Advice นะครับ สำหรับ อี เอ นะครับก็ กลับตัวไม่ได้สักทีนะครับจะเห็นว่าไม่ว่า Candle เนี่ยจะมายังไงเนี่ยนะครับ Candle มันจะเริ่มกลับมายังไงเนี่ยมันก็ยังกลับมาไม่ได้นะครับจะเห็นว่า ช่วงนี้เนี่ยหรือว่าการเก็งกำไรที่มันดีกว่าเนี่ยเราอาจจะต้องรอดูตัว อาร์ เอส ไอ นิดหนึ่งว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะทะลุออกจากเขตของ Oversold ได้หรือยังนะเพราะจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยหุ้นที่แบบโดนขายมาแรงๆแล้วแบบกลับตัวได้เนี่ยส่วนใหญ่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต้องทะลุออกจากเขต Oversold ขึ้นมาก่อนนะครับเวลามัน มันทะลุมาไม่ได้เนี่ยมันก็แรงขายมันก็ยังยังค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ มาที่ตัวของซิงเกอร์นะครับสำหรับซิงเกอร์ผมมองว่ามันมันเล่นยากนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ย มันมันชอบแบบหลุดแนวรับแนวต้านมันมันนิดนึงนะครับคือตอนแรกซิงเกอร์เนี่ยมุดเราเราลองถอยมาดูภาพแบบ ภาพแบบกว้างๆสำหรับตัวของซิงเกอร์นะครับสำหรับซิงเกอร์เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าโซนแนวรับเนี่ยมันประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ ตอนที่มัน ตอนแรกมันมีแนวรับตรงนี้นะครับประมาณ เจ็ด เก้าจุดสี่ นะครับเวลาหลุดมาเนี่ยแนวรับคือ แปดจุดหนึ่งห้า แต่วันที่มันลงมาแรงๆเนี่ยมันปิดเล่นปิดแบบหลุดแนวรับไปเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถดึงกลับขึ้นมานะครับแต่ดึงกลับขึ้นมาเนี่ย เก้าจุดสี่ เนี่ยผมว่ามันก็เป็นแนวต้านนะเพราะว่าแนวรับเดิมคือตรงนี้เวลากลับขึ้นมา เก้าจุดสี่ ก็จะเป็นแนวต้านดังนั้นแถวเนี้ยผมคิดว่าไม่ได้น่าซื้อเก็งกำไรเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะวิ่งในกรอบแบบ เก้าจุดสี่ ถึงประมาณ แปดจุดสอง อย่างนี้มากกว่าสำหรับตัวของซิงเกอร์นะครับ เอ่อ ทีเฟกถ้าเกิดเปิดโดดไปชนแนวต้านรอ short ได้ไหมก็ก็ได้นะครับเพราะว่า แนวโน้มโดยรวมเราคิดว่ามันก็เป็นการเด้งเพื่อถอยลงมาต่อนะครับส่วน บี แลนด์ ผมว่ายังไม่ต้องดูดีกว่านะครับคือยังยังไม่น่าซื้ออยู่แล้วนะครับทำ low ลงไปแล้วราคาก็ยังแบบ ยังปิด low มากๆนะครับแล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยห่างจากเขต ไอเขตของ oversold ตรงแถวสามสิบเนี่ยเยอะนะครับดังนั้นแรงขายมันยังแรงนะครับดังนั้นแถวนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ cut ก็ต่ำไปนะครับซื้อถัวก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะแนวโน้มมันไม่ดีนะครับ สำหรับตัวของเบมนะครับเบมตอนนี้พยายามจะกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับแต่มุมมองในเชิงเทคนิคเนี่ยถ้าเราจะเก็งกำไรเบมเนี่ยผมอยากเห็นภาพแบบนี้ก่อนมากกว่าโอเคตอนนี้เริ่มเบรกได้แล้วนะครับอาจจะต้องรอเบรกแล้วมีจังหวะ pull back มารอบหนึ่งเนี่ยแล้วค่อยซื้อเนี่ยน่าจะ safe กว่าสำหรับตัวของเบมนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมันก็คงแถว แปดจุดสาม แปดจุดสี่ สำหรับเบมนะครับ โอเคเดี๋ยวเวลาเราจะหมดแล้วผมขอแค่สองตัวแล้วกันในช่วงเช้าเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราเจอกันได้ต่อนะครับก็เป็นอมตะนะครับอมตะตอนนี้แนวโน้มเสียละนะครับคือก่อนหน้านี้ตอนลงมาเส้นยี่สิบวันเนี่ยเราก็ให้รับแหละแต่ว่าไปชนก็ขึ้นไปชนแนวต้านคือเส้นสองร้อยวันแล้วมันไม่ผ่านนะครับแล้วกลายว่าเส้นแนวรับเดิมเนี่ยที่เราใช้เนี่ย มันคือเส้น up trend มันหลุดนะครับเวลาหลุดเส้น up trend แรงๆเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าไปนะครับก็ต้องรอก่อนไปดูแถวยี่สิบสองบาทว่ายืนได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ Top Thai Oil นะครับสำหรับ Top มันก็พอลุ้น Technical Rebound ได้แหละนะครับมันก็เริ่มมี Divergence กลับมานะครับแถวประมาณห้าสิบบาทก็ ซื้อเก็งกำไรได้ Stop Loss ก็สั้นนะครับ สี่สิบเก้าจุดสองห้า ถ้าปรับตัวขึ้นเนี่ยเป้าหมายที่ที่เดิมนะครับแถวประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับ สำหรับช่วงเช้าก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเนี่ย วันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะเปิดเทคนิคใหม่อันนึงขึ้นมานะครับก็คือใช้ลักษณะของ buy ratio เนี่ยในการหานะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็น bottom บ้างนะครับอย่างรอบตอน วันที่แปด อ่าแปดธันวานะครับตอนนั้นเนี่ยเราใช้ indicator ตัวนี้นะครับจับรอบ bottom ของ แบม กับ เค เค พี ได้นะครับวันนี้นะครับผมก็คิดว่าถึงเวลาใช้ indicator ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปไล่มาแล้วจากสิบกว่าตัวเนี่ยให้กรองมาเหลือประมาณสัก สองสาม ตัวเนี่ยนะครับที่แบบมีโอกาสจะเป็นพวก bottom แล้วก็ฟื้นตัวกลับเนี่ยเดี๋ยวเป็นตัวไหนเนี่ยเราค่อยไปว่ากันในช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ